เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดาราราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสนี้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้ติดเครื่องประดับ เข็มกลัดมรกตล้อมเพชร เป็นมรกตและเพชร รูปหยดน้ำ รอบด้วยดอกไม้ริบบิ้นเพชร เป็นเพชรแท้อันล้ำค่า แห่งราชวงศ์จักรีไทย เครื่องประดับพระราชมรดกชิ้นนี้ พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ทรงถือเป็นของสูงของบรมราชวงศ์จักรี ไม่ทรงนำมาทรงเด็ดขาด เพราะพระองค์มีพระกำเนิดมาจากสามัญชนมาแต่เดิม แต่ทรงจัดให้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ในฐานะพระราชนัดดาของสมเด็จพระพันปีหลวงในรัชกาลที่หก ซึ่งทรงจะประดับในโอกาสอันสมควร แต่เจ้าฟ้าหญิงไม่ทรงโปรดประดับเครื่องประดับชิ้นใหญ่เกินไป แต่ทรงจะประดับด้วยเครื่องประดับชิ้นเล็ก หลังจากพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี สิ้นพระชนม์แล้ว ถัดมาอีกเกือบ ยี่สิบหก ปี เจ้าฟ้าหญิงเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ก็เสด็จสู่สวรรคาลัย ตามพระราชชนนี ขอขอบคุณภาพและข่าวจากเว็บไซต์ hot news ข่าวสาร ดอท คอม ค่ะ